No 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 เดี๋ยวเราลอง battle กันในสนามนะ ห้ามต่อยกันเอง อ้าวใครทำอะไรเสร็จแล้วก็กินน้ำให้เรียบร้อยแล้วที่นะจ๊ะ บัสเตอร์เตะต้นคู่ เหลือไปพักไงกินน้ำเสร็จแล้วเข้าที่ให้เรียบร้อย เด็กๆที่แต่งตัวเสร็จแล้วทานน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วกลับเข้าไปนั่งที่เดิมจับเป็นคู่ๆเอาไว้เมื่อกี้ ใครจำไม่ได้มาถามพี่ไปนะ เดี๋ยวพี่ไปบอกให้ เดี๋ยวนี่ไงวางไว้ตรงนี้ อย่าเพิ่งเอาเทปกาดไปเอาออกมาวางข้างนอก ไม่เล่นนะ บอกว่าอะไรเสร็จแล้วกลับเข้าไปนั่งที่เรียบร้อยไปเลยเอาหมวกวางไว้ตรงนี้ก่อนมีหมวกวางตรงนี้หรือเปล่าวางเมซ่า หมวกวาง อยากกลับไปนั่งที่เรียบร้อย
เอามายึดเป็นประกันเลยนี่มา เออ เองใส่เป็นไงอ่ะ ใครแบนหรือยังอ่ะ ฮะแบนกันหรือยังเอามานี่ ค่อยมาเปลี่ยนกันป้านายึดเป็นประกันให้ก่อน ขณะนี้กอดไว้ของป้านาแล้วเดี๋ยว
อ่าเด็กๆทุกคนคะไม่เล่นแล้วนะนั่งเป็นแถวให้เรียบร้อยเร็ว ทีท่า ทีท่า จัดแถวให้เรียบร้อยเร็ว ไอ้หลุมกับหยางนั่งตรงไหน หยาง หยางไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วนั่งลง ทีมเบต้า นั่งตรงไหนเมื่อกี้ ที่ไว้อะ มารีลิซ่าเรียบร้อยไหม ต้นคุณบัตเตอร์ จับคู่กันนั่งให้เรียบร้อยเมื่อกี้นั่งตรงไหน ปันแอเล็ก ปันกับแอเล็กอยู่ไหนคะ ใครเล่นได้ไหม
เดี๋ยวนะใครเล่นปัญหาจะบอก
ปันแอเล็ก ยกมือ เรียบร้อยนะ อันดาเลดี้ โอเค มี
แค่ไป
มันจะวิ่งจูกันรอบสนาม
วิ่งรอบสนาม วิ่งรอบสนามเลยนะ ขอขอนี่อัน
มาแน่เลย เข้ามานั่งข้างในสนาม อย่าออกนอก นอนเอเด นอนเอเด เรียบร้อย เออเอานั้นนะแต่ว่านี่ไปเข้าของมันเลย ตอนนี้นั่งอยู่ในความสงบนะ ใครจะไปกินน้ำก็รีบไปแล้วกลับมาที่เดิม
โอ้ กินตอนนี้อ่ะ ไปมันมีหน้ากากสำหรับเนี่ยแอโร่อ่ะกับออโต้อ่ะ เออใช่มันเตะเกาะ เตะแค่เกาะนะคู่แต่ละคนกลุ่มเนี้ยแค่เกาะนะ
ห้ามเตะ
เฮ้ยสีตามาสู้เหรอ สอง เบอร์สองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้ว เบาเบา อย่าตื่นเต้น ใบใบอยู่กับไปเนี่ย จับทีกี่นาที
หมดลุกครับ
แล้วแต่ครูเนาะ โอ้ยปวดขา ลุกลุก ลุกไม่เกิน
ลุกเร็ว ยุ เชิญเพีย หมดนั่งครับ ครับฐาน free sparring นะครับ เราจะเตะยกละหนึ่งนาที
นอนนอนกลวยลง
นะครับแต่แต่ถ้าเราลงไปต่อสู้แล้ว แล้วไม่ออกอาวุธกันเลยนะครับ กรรมการจะเพิ่มเวลา เพราะฉะนั้นเวลาลงมาสอบต้องออกอาวุธนะครับครับผม
คือทั้งแดงทั้งน้ำเงินจะต้องมีการออกอาวุธ นะครับ ถ้าไม่ออกอาวุธ เวลาหนึ่งนาทีอาจจะไปเพิ่มเป็นสองนาทีสามนาทีหรือห้านาที พร้อมแล้วเชิญครับ
ขนุนกับหยางค่ะ
พี่ตายพี่ตาย จับเวลาเลย
เชิญเขา
คู่แรกเป็น class C class C นะครับ
준비.
ออกอาวุธสองขาสิครับไม่ได้ออกขาเดียวมีขาเดียวเหรอ
เลี้ยว พงกำเจิม
โดนตัดหนึ่งคะแนนเตะต่ำเตะที่กรอบครับไม่ให้เตะที่ขา
เลี้ยว พงกำเจิม ห้ามล้มนะครับ อย่าตก เลี้ยว
หมุนเลยแต่ทีเดียวหมุนเลย
พงกำเจิม
กรรมการตัดเนื่องจากว่าคลาสซีห้ามเตะที่หัวให้เตะที่กรอบอย่างเดียวนะครับ
อย่าตก
เกาะเกาะเกาะดูเกาะเกาะ เตะสู
มา
ง ยังเตะต่ำจังเลย
จืดทีนี้
จิงเอ๊ะจับมือกันเร็วจับมือกันเร็ว
โจ๊กกับมือกัน
อ่ะไป
ถอดเทปการเลย คู่ที่สองเชิญ
คิริน คิรินเบตัน
อง
อ่ะไม่ลุกเลยเบตันไม่ลุกอะลูก นั่งยิ้มแป้นเลย มาเร็ว นั่นนั่นนั่น
ผู้ปกครองถ้าถ่ายคลิปช่วยถ่ายแล้วลงด้วยนะครับ ผู้ปกครองบางคนเอาลูกมาสอบแล้วไม่ได้ไม่มีภาพเลยช่วยช่วยกันถ่ายหน่อยนะครับ
준비 การ อากาศคุณมิ่งพร้อม
คลาสสี่
จับ
เตะด้วยอ่ะเตะเกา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 ะลูกซ้ายขวา ซ้ายขวาไปด้วยเลย
เชิงกำเจิมเตะที่เกาะนะ
เตะที่กรอบนะห้ามเตะที่หัวนะครับ
เกาะเกาะ เกาะลูก เตะเกาะซ้ายขวาดิ เออซ้ายขาหนึ่งไปไหนอ่ะ อีกขาต่ออีกขาหนึ่งสองขาลูกเตะสองขาเออ คิรินด้วยสองขาเตะสูงสูง
เชิงกำเจิมเตะที่เกาะนะ
เตะต่ำกว่ากรอบไม่ได้นะ
เตะสูงสูงเตะสูงสูงลูก
ตก
เออนั่นแหละเก่งเก่งทั้งคู่เลยเอาเร็วเอา เบตันเออเอาเร็วเร็วเร็วเอาเออเตะเกาะเตะเกาะ
ระวังน้ำเงินหมุนตัวเตะนะ
เตะกอเออสองขา สองขาสองขาเบตันหนูมีสองขาลูกเออ สองขาลูก เตะ สองขา เออ สองขาสองขาเบตันอีกขาหนึ่ง
มา เชิญคะแนน
ชินเงละ
โชว์จับมือกัน
จับมือกันแล้วเออ
น้ำเงินบอกจระเข้ฟาดหาง หมุน
เมื่อกี้เมื่อกี้เวตันจะหมุนตัวเตะ หมุนตัวเตะหรือหมุนตัวหลบ
เนี่ยยังติ
เชิญอง
คู่นี้คลาสซีนะครับเตะได้เฉพาะลำตัว
เชิญคะแนน จุเบ พร้อม จับ
วีซ่าเตะวีซ่าเตะลูกสองขา มาเลเตะมาลีเตะรัวเลยอ่ะ
เบตันไม่ใช่ไม่เจอเป็นวีซ่าเหรอ วีซ่าไม่ต้องเต้นลูกขาเตะเกาะเตะเกาะเออเตะเกาะวีซ่าเตะเกาะสะบัดแรงๆวีซ่าสะบัดแรงๆวีซ่าเออ เตะที่ที่เกาะเกาะสิเออ มันเล็กจะหมดแล้วแล้ววีซ่าเตะเยอะๆ
หมดเวลา
เชิญคะแนน โชว์จับมือกัน ไป
คู่ต่อไปเชิญครับ
เชิญอง
มาลีใส่ทาน
เชิญอง เชิญคะแนน ขาสี่นะขาสี่นะ
คลาสซีเตะได้เฉพาะที่กรอบ
จับ เร็ว หงกังจึง
ออกนอกสนามนะครับ
ลง
ซ้ายขวาสิเตะเลยซ้ายขวา อย่าจ้ำรอยกมือเข้า เบิ้ลเลยซ้ายขวาเบิ้ลเลย อย่าจ้ำรอ อย่าจ้ำรอ ซ้ายขวาสิอย่าจ้ำรอ เข้าเลย อย่าจ้ำรอ ไปเร็ว เข้าเลย อย่าจ้ำรอลูก เร็ว เร็ว เข้าเลย
หมดเวลา
ปันกับแอล แอเล็ก
ใครอ่ะ
คลาส C นะครับ คลาส C
เออตามดีมากลูก เตะขาเตะขามีสองขาไอเล็กมีสองขา
ต่อครับเวลายังไม่หมดต่อ
สองขาเตะ
ถอยจนออกนอกสนามนะครับโดนตัดคะแนนหนึ่งคะแนน
ไอเล็กมีสองขาเตะสองขาเลยสองขาที่เกาะไอเล็กอ่ะ สองขา
เออปันดีมากลูก เออ เออ
ไอเล็กไม่ยกขาเลย ไอเล็กยกขาหน่อย
สองข้างลูกสองข้างซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วขาขวาอย่างเดียวไม่ซ้าย
หมดเวลา
เอาแม่ก็ตัดคลิปเร็ว
คู่ต่อไปครับ
กรรมการรีบเนาะ
อันดา อันดากับนนท์เนี่ย เตะก็ก็ ใครอะ
ไม่ใช่นนท์
อ๋อ เลวี่เลวี่ก็ก็ก็ เตะก็ เลวี่เตะก็ไม่ใช่เตะเอออ้าว อ่ะเตะท่าอะไรเนี่ยแต่ลาวอะไรอะ เตะลาวเออลาวขาขวาซ้ายอ่ะ ขาขวาขาซ้ายทำไมไม่เตะอะเลวี่อ่ะเออสองขาหนึ่งสอง อันดาสองขา หลุดเลย
เอาสายหลุด
เตะสองขานะ สองขาเออ
การลูกการตั้งการด้วย
เนี่ย อันดาสู้สู้ อันดาสู้สู้เออสองขาดิเออสองขา เออ เออ
หมดเวลา
จับมือกันครับ ผู้ใหญ่ระวังด้วย
คู่ต่อไปครับ
ผู้ใหญ่หรือ
คู่กันคู่กัน
คลาสซี
สายสายน้อง
เตะลำตัวอย่างเดียว
ถอยถอยขนุนถอย ไม่เล่นเบตันขาใครนั่นน่ะอย่า เดี๋ยวโดนหักคะแนนเลยนะ ไม่เล่นค่ะเดี๋ยวพี่เขาเตะอยู่
ชกที่เกาะได้นะครับชกที่เกาะได้ ชกได้ที่เกาะนะครับ
บล็อกบล็อกบล็อกด้วย คู่นี้วะเนี่ย
หมดเวลา
ขา เจ็บเนี่ย
เหมือนเหมือนแดงกับน้ำเงินยังมีติดใจกันอยู่นะ ให้จับมือไม่จับ
พี่แบบ
ไปกินน้ำได้แล้ว คู่นี้คู่นี้
ใส่เต็มอ่ะ
เออเหงื่อซอกเลย สะบัดขาด้วยกันสะบัดขาออกซ้ายขวาซ้ายขวาดิ บานมีสองขาไม่ใช่มีขาเดียว ขาซ้ายไม่เตะอ่ะ ขาซ้ายอ่ะ อ่ะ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  เออ ขาซ้ายด้วยปราง เตะแต่ขาขวา อย่าตั้งหลักอย่าตั้งหลักมากกางเกงมันหลุดว่ะกางเกงขามันหลุดอ่ะ กางเกงมันหลุดนะ มันไม่ล้มอย่างนั้นนะ
เร็ว เจิมกำเจิม
เตะต่ำไม่ได้นะครับ
มีมี
เฟ่ ต๊อก มาเจ็ดคะแนน โจจำนวน
คู่ต่อไปครับ เล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไร ยังไม่หันหน้าเข้าเวทเท่านั้นอีกถ้าเจออีกทีครูให้ตกเลยนะเนี่ย
เจ็ดคะแนน เฟ่ จับ เร็ว หงกำเจิม
ยกขาข้างเดียวกันที่เตะมันไม่ได้แต้มนะ เตะอย่างเงี้ยไม่ได้แต้มเห็นไหม เปลี่ยนจังหวะเตะสิครับเปลี่ยนการ์ดก็ได้แล้วเปลี่ยนจังหวะเตะดู
เร็ว เจิมกำเจิม
โหเขียวปักเลยอ่ะขายไอ้ขายไอ้เจ้า
เจ้าที
ทีอ่ะเออ
ใส่เต็มมันใส่เต็ม
แต่ว่าไอไอใส่เต็มอะขาเขียวอย่างนี้เลยอ่ะ นึกว่ามันจะไม่โดน
ส้ม
ไม่ไอทีใส่เต็ม
มันเลยโดนเต็ม
มา
หมดเวลา
น้ำมูกไหลเลยค่ะ
เจ็ดคะแนน
เออ
ใส่เต็มแรงเต็มเหนียวเลยโดนเต็มเต็มตัวเองนะไม่ใช่คู่ต่อสู้
คลาสซีนะครับไม่มีการเตะที่หัวนะ
อายอายเจ็บมือ
เออ
อายมันเจ็บนิดมือ
เอาเอามือบัง
เออมันเอามือบังมันเจ็บมือไอ้ไอ้ไอ้ตีนี่นูนเลยเขียว อ๋อแต่ละคนเนี่ยแอโร่แอโร่ ลาเวียยกขาแรงๆ เออสองขาเลย เนี่ยน่ะแล้วอย่ารอจังหวะอย่ารอจังหวะเตะไปเลยเตะไปเลยไม่ต้องรอจังหวะเตะไปเลยซ้ายขวาไปเลยไม่ต้องรอ ไม่ตัวเองออกช้าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ ไอ้โลกเขาไวอ่ะเออนั่นแหละเขาไวแล้วเห็นป่ะเออ อืม ลูกมาเลย
ไม่หลุดหรอกกางเกงอ่ะ
ตอนนี้ปลายก็จะหลุดทีหนึ่งแล้วกางเกง เตะเกาะเร็วสองขา เร็วเล่าเพียวสองขา ซ้ายขวา
หมดเวลา คู่ต่อไปเชิญครับ
ลูกพันเตะไวๆเตะไวๆ แอลิสเขาไวเห็นไหม แอลิสสองขาไวๆหน่อยพวกนี้ไม่แม่ยังไม่ไม่ออกกำลัง เตะก่อเตะก่อไม่ต้องเตะสูงมากอ่ะ เออเตะต่อเนื่องซ้ายขวาแอลิสเออนั่นแหละ ขาซ้ายขาขวาด้วยเออ ลูกพันด้วยอ่ะ สองขาจะลูกพัน ขาขาเธออ่ะ อุ้ยไปเตะขาเลยว่ะ ครับกินเสร็จแล้วนั่งที่ไปนั่งที่ กินเสร็จแล้วไปนั่งที่ เตะลูกพันเตะ
หมดเวลา
เหมือนปวดปวดเจ็บทั้งคู่
เออ
คู่ต่อไปเชิญครับ
ใครอ่ะ
นอนนอนนอนกับเอเดน
เอเดนเอเดนกับนนท์เหรอ
เอเดนกับนอน
เอามา
เต็มที่
เอเดนเพิ่งจะเรียนไปสองครั้งเขาหยุดไปเดือนหนึ่ง เอเดนเตะแรงๆนิดนึงสะบัดแรงๆนิดนึง
เออ
เอเดนสะบัดแรงๆนิดนึงเธอ เอ้ย
นอน เออ
อย่าสะบัดแรงๆเอเดนเอ้ย
เออ
สะบัดขาแรงๆเอเดน
เออ ต่อเนื่องเลยเอเดนตกแล้ว
เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวสอบตกนะ เอเดน
โน้นนั่นแหละโน้น
สะบัดแรงๆเอเดน
เออ
โน้นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เอเดนสองครั้งสามครั้งสะบัดลงไปเด้ไม่
เอเดนสี่ที สี่ที หนึ่งสองสามอ่ะ
เตะเป็นชุดเลย เออ
นนนนนนนเขาบอกเขาจะไปเตะอากาศ
หมดเวลา คู่นี้เราจะเตะคลาส B-boy B-boy คลาส B-boy เตะลำตัว หมุนเตะลำตัวได้ เหยียบหัวได้ห้ามหมุนเตะหัวเท่านั้นนะครับ
ทีมเด็กทีกับออโต้ ไม่กำมือเลยเลยว่ะ ไม่กำมือเลยกำมือได้ไหมเอ้า
แดแดงขาอ่อนแล้ว
มาลีกำมือ
โอ้ สวย
มือด้วยกาด้วยลูก มาลีถอยถอย
ดึงกัน
เออ
อย่าดึง อย่าดัน
มาลีตั้งการ์ดด้วย
ไม่กำมือเลย
เออ